โอ้โห ไฮโซสาวแก๊งแก๊งเพื่อนอั้มพัชราภา และอวดชีวิตหรูหรานอนโรงแรมระดับ อี บี พี เพื่อนอ้ำสวยรวยทุกคนเลยนะจ๊ะ ระดับเบอร์ อี บี พี ทั้งนั้นเป็นไฮโซสาวที่สวยหนึ่งในแก๊งของเพื่อนสนิทซุปตาระดับประเทศอย่างอ้ำพัชราภาสำหรับแวนแวนนั้นเองแวนนันด้าและพิชติตานั้นก็เป็นลูกสาวคนเดียวของมหาเศรษฐีดอวเศรษฐีที่ปะจินลี่ได้เป็นเพนชาตินั้นก็ล่าสุดแวนแวนแวนนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวอัปเดตชีวิตส่วนตัวหลังจากที่ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศนิว จีฟนิวซีแลนด์ได้โพสต์ภาพแวนนั้นก็ได้เขียนกล่าวว่าปีท้ายคลิปนี้คลิปที่โรงแรม อี บี พี หนึ่งในโรงแรมที่สวยและสวยที่สุดของเกาหลี ดีที่สุดในจิตและก็เป็นโรงแรม เอ บี พี ได้เกิดแรงบันดาลใจและเขียนคำนิยายถึงเรื่องโรงแรมแห่งนี้อีกด้วย แต่เขาเป็นของที่ขึ้นมาจากคำมากกว่าและที่มีวิวแม่น้ำไหลที่สวยที่สุดในเมืองของยิ่งกว่าช่วงพระอาทิตย์ตกดินอีกด้วยหรือและก็ฉลองอยู่ในแม่น้ำภายในไลฟ์สไตล์สวยสวยมากเหมือนภาพวาดเลยค่ะ ขอบคุณน้องเฟรซีสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสาม ผู้จัดให้ใน อี บี พี แบบตามใจลูกค้าขึ้นสุดๆนะคะ ที่จัดให้เจได้และฟินสมใจก่อนจะกลับนะคะศาสตร์ อี บี พี ที่นั่งนั่งทาน แต่ก็โดยเฉพาะแขกของโรงแรมนั้นก็ได้ได้อีกด้วยนะคะ วิวก็สวยแบบเจ็บจะตายตาหลับแล้วใครก็อยากจะไปหยิบหรือว่า อี บี พี ที่เรื่องเยอะแบบดิฉันก็แนะนำให้ติดต่อบริษัทนางนะคะ